สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับหมีซีดมาชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวหน้าไข่ข้นไก่รวนทรงเครื่องครับ นี่ก็คือหน้าตาของไก่หมักของเราครับ ใช้เป็นเนื้ออกไก่นะครับ อันนี้หั่นมาหมักด้วยซีอิ๊วหวานซอสปรุงรสผงปรุงรสซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ก็คือขั้นตอนการรวนไก่นะครับ เราก็เทน้ำมันใส่กระทะเลยแบบนี้ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไก่หมักของเราเนี่ยลงไปในกระทะได้เลยครับ นี่ โอ้โห ใส่ลงไปเลย ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ กินได้ ห้า จานเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไก่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไก่เนี่ยจะสุกนะครับ แล้วระหว่างที่ผัดไปเนี่ยไก่มันจะแห้งๆหน่อยใช่ไหมครับ เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย แต่ว่าเราก็สามารถชิมรสได้ระหว่างการปรุงนะครับ ระหว่างการผัดเนี่ยเราก็สามารถชิมรสได้ ถ้าขาดรสชาติอะไรไปเนี่ยก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ ฝีมือของคนทำนะครับ พี่สาวของหมีซีดเองนะครับ นี่กำลังผัดอยู่ อันนี้น้ำของไก่เริ่มแห้งนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการผัดๆรวนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขอชิมรสชาติหน่อยแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้ว โอ้โอเค รสชาติใช้ได้ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ อันนี้ นี่เราก็รวนต่ออีกนิดนึงนะครับ นี่จากนั้นเมื่อรวนไก่เสร็จแล้วเราก็มาตีไข่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ข้นกันใส่ซอสปรุงรสไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่ของเรา จากนั้นนะครับก็เทลงกระทะนะครับ ในกระทะเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่เล็กน้อยนะเพื่อนๆ นี่แล้วก็ใช้ก้นของกระบวยเนี่ย คุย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 แบบนี้ไปแต่ว่าพี่สาวคุยแรงไปหน่อยมันจะเป็นไข่เจียวไข่ ไข่สุกแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไข่ข้นแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตักข้าวใส่ชามครับ นี่ ตักข้าวใส่ชามแบบนี้เลยอยากกินมากกินน้อยก็ตามใจเลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆตลบไข่ครับ นี่ใส่ไปบนข้าวแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นไข่สุกอันเนี้ยมันไม่เป็นไข่ข้นแล้วอ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ตักไก่รวนของเราเนี่ยราดไปบนหน้าไข่แบบนี้เลย ใส่น้ำลงไปด้วยนี่ มันจะได้ซึมลงข้าวนะครับ จะได้อร่อย นี่ก็คือผักที่เราจะกินเป็นเครื่องเคียงนะครับ นั่นก็คือแตงร้านนั่นเองครับ ทำไมถึงชอบแตงร้าน เพราะว่าอันมันใหญ่ดีนะครับ มันกินได้ลูกหนึ่งเนี่ยกินได้หลายคนเลย จากนั้นเราก็ซอยพริกลงไปใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเลย ซอยโรยลงไปบนหน้าของไก่รวนเลยครับ นี่เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับเมนูนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวหน้าไข่ไก่รวนนะครับนี่ข้าวหน้าไข่ข้นไก่รวนเออชอบพูดขาดตลอดเลยยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซี๊ดด้วยนะแต่จะบอกว่าเมนูที่ทำเนี่ยกินได้ห้าคนห้าจานเลยนะครับคนละจานแล้วก็งบประมาณเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยนี่ยังไงก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับ